เมื่อมนุษย์เริ่มเชื่อในเทพเจ้า คำถามใหม่ก็เกิดขึ้น เทพเจ้า หน้าตาเป็นอย่างไร มนุษย์ไม่สามารถเห็นสิ่งที่มองไม่เห็น จึงมองหาตัวแทนจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด สัตว์ สัตว์ที่น่ากลัว แข็งแรง ควบคุมไม่ได้ เริ่มถูกเชื่อมโยงกับพลังเหนือธรรมชาติ งูกลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและความตาย วัวกลายเป็นภาพของความอุดมสมบูรณ์ สิงโตกลายเป็นตัวแทนของอำนาจ สัตว์เหล่านี้ไม่ได้กลายเป็นเทพเจ้า แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ เพราะมนุษย์กลัวมัน พึ่งพามัน และควบคุมมันไม่ได้ การบูชาสัตว์จึงไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่มันคือวิธีที่มนุษย์ทำให้โลกที่ควบคุมไม่ได้ดูเข้าใจง่ายขึ้น